สวัสดีครับบ่าวยาวสาวสีสวัสดีครับ มื้อนี้สาวสีสิไปไสน้อคืออยู่ในรถตู้บัด โอ้ นี่นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินครับสายาสาวสี มื้อนี้บ่าวยาวสาวสี ขออนุญาตไปพักผ่อนนะครับ กับครอบครัวนะครับ จะไปไส จะไปฮอดไส มาลุ้นกันนะครับออกรถตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับจากอุดรนะครับปลายทางจะไปถึงไส มาลุ้นกันครับนี่ บรรยากาศ ริมทางโอ้ มีแต่ภูเขานะครับพี่น้องจะไปไสนอ นี่นะครับต่างคนต่างตื่นเต้นนะครับได้ออกบ้านหรือได้ออกทริปนะครับครอบครัวบ่าวเหย้า เย่เพิ่นมาจากออสเตรเลียนะครับ เจเพิ่นมาจากออสเตรเลียเจเจ <laughs> อันนี้ก็แวะนะครับแวะปั๊ม ก่อนเคยจะขึ้นภูนะครับ แวะปั๊มบรรยากาศดีแห้งพี่น้อง อยู่ติดภูเขานะครับเป็น ภาพสีเขียว มองไปทางใดก็ลื่นตานะครับ อันนี้มาพักแวะนะครับพักแวะกินเขานะครับเป็นสวนอาหารของ ล้านนานะครับร้านอาหารล้านนา
นิว นิวหันหน้ามา
ของจังหวัดเลยนะครับผมอ่าบ่าวยาวสาวสีไปเที่ยวเลยนะครับขึ้นเชียงคานนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเชียงคานแวะกินเขานะครับ แวะไปมองได้กับท้ายตะลูหรอพี่น้องโอ้ ภูเขางามแห้ง
นิวจะเข้าไปออกมา
บรรยากาศก็ดีนะครับ มีหอเรียกให้ขี่นะครับตัวนี้น้อยนี่เล่นอย่างเดียวอืมขี่มันแห้งร้านเบาเหงาครับนี่สีหน่อยกับอ้วนอัวหรอกสีหน่อย สีหน่อยอ้วนอัวแห้ง โอ้บรรยากาศดีครับ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนนะครับ บรรยากาศโดยรอบของลานนะครับ นี่ แต่ก่อนนี่คนอาจจะหลายนะครับตอนนี้เป็นคนบางๆนะครับหรืออาจจะเป็น ตอนโควิดก่อนหรือก่อนโควิดอาจจะ คนหลายครับโรงแรมนี่คิดว่านะบ่าวเหย้าคิดว่านะ แต่นี่ก็หลายอยู่ครับ นี่นะครับนี่คือโต๊ะอาหารของบ่าวเหย้านะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับ สาวสีเสยผมทวนๆอยู่อาหารเมนูแรกมากแล้วครับ ต้มยำนะครับ นี่ นี่ยำหอย ข้าวผัดนะครับโอ้บ่าวเหย้า ทายน้ำประท่านนะครับอาหารมาหลาย นี่นะครับ ประตูไปตู้ก็มานำนะครับ โอกาสดีๆเพิ่นมานำนะครับ สร้างเพิ่นยางใดไปใดมาใดนะครับ ไปมองไปมองโลกมุมกว้างๆนะครับมุมไม่มันก็จมไม่ได้ครับจมเปียงเปียงข้ามเอ้ยหลายเอ้ย ไปหยังน้อ ข้าไม่ตู้มาหยังน้อเปียงเงินเปียงคำคิดแต่น้ำงัวน้ำควายได้กับผู้เฒ่า อืม มาเที่ยวนี่โอ้ยงัวได้กินหญ้าบ่น้อได้กินเฟี้ยงบ่น้อพูดอะ อื นี่นะครับบรรยากาศโอ้ สีหน่อยสีไงใส่บำบำ <laughs> นี่นะครับ ใหญ่ใหญ่นะครับใหญ่ลูกป่านะครับพี่ใหญ่เพิ่นมาจากออสเตรเลียครับเพิ่นเลยอยาก พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับพาประตูแม่ตู้สามีกำลัง ย่างได้ไปได้มาได้นะครับ ไปนะครับ โอ้มีจุดกินข้าวนะครับจุดแรก อืม บวนนะโอ้มาหอดมีหอดบ่าวยาวพี่น้อง <laughs> สีหน่อยท้ายให้โอ้เสียบดิบ่าวยาวกินตำบักหุ่งอย่างเดียวพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่ ไปอีไสก็เสียบคือเก่านะครับ แต่ว่าร้านนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ บรรยากาศดีอาหารอร่อยนะครับ พูดนะโอ้กินพร้อมกันนี่บ่าวยาวสาวสี <laughs> ข้าวหมกใหญ่นะครับ แม่พักเข้าไปนี่ยกโป้นั่น ตัดมานะครับเป็นโรงแรมนะครับโรงแรมเชียงคานนะครับ River Mountain นะครับอืม โรงแรมเป็นโรงแรมดังนะครับโรงแรมชั้นนำเลยนะครับดีนะครับการต้อนรับดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างดีนะครับ อ่าถือว่าใส่ได้เด้อครับผู้ใดมีโอกาสไปโรงแรมนี้บรรยากาศดีนะครับ อ่าการต้อนรับก็ดีอันนี้คือล่อนะครับล่อเพราะว่าใหญ่เพิ่น ได้จองห้องล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ อันนี้ได้จองห้องล่วงหน้าไว้แล้ว พาประตูไปตู่มาเที่ยวนะครับจองไว้ตั้ง เดือนสองเดือนหมดแล้วครับพี่น้อง อืม
ลงบันไดไม่ตู้ไปลงยังไงมันสิลื่น
มาโรงแรมก็จัดแจงห้องนะครับผู้นั้นนอนห้องนี้ผู้นี้นอนห้องนั้นนะครับมาเบิ่งห้องบ่าวยาวหรือว่าห้องประตูไม่ตู้ครับ จะได้ห้องใด บรรยากาศข้างๆก็เป็นป่าไผ่นะครับป่าไผ่หรือว่าอยู่โดยรอบก็เป็นป่าไผ่ป่า น้ำไป นี่
ว้า
บ่าวยาวจะไปห้องพักบ่าวยาวแล้วพี่น้อง
ตัวจักรยานนี่ขี่บ่
สีหน่อยนำทางนะครับ <laughs> สีหน่อยนำทางสีใหญ่นำคน <laughs> นี่นะครับใหญ่เพิ่นนะครับนี่
เขาไปเบิ่งได้เด้อใน YouTube
ใหญ่เพิ่นมาจากออสเตรเลียเพิ่นพามาเที่ยวนะครับขอบคุณเด้อครับขอบคุณนะ ขอบคุณ ใหญ่คนสวยนะครับที่พามาเที่ยวนะครับเปิดโลกอีกโลกนึงนะครับบ่าวเฮาก็เพิ่งเคยไปเที่ยวแรกนะครับประตูเมตู เพิ่นก็สิตื่นเต้นอยู่แล้วเพิ่นอืมโอ้ยอุ่นเคี่ยวหมากทวนๆครับผู้เฒ่า
โอ้คือบ่เอา กองกันอยู่พี่โลดมันบ่งามวะ
อืม นี่นะครับ ของบ่าวเหย้านี่
งามบ่งามก็ย่างมาหา
ใหญ่เพิ่นตามจริงใหญ่เพิ่นจะได้ห้องนี้นะครับเพิ่นยกเลยเพิ่นยกให้เลยครับโอ้มากับเมียมากับลูกเอ้า
ย่างมาเล่นได้คือกันล่ะ
ไปอยู่ห้องนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าใจดีแห้งครับใจดีแห้ง เออใหญ่คนสวยลูกป่านะครับพี่ใหญ่ ไปเฮ็ดงานออสเตรเลียได้หลายปีแล้วนะครับมาก็จัดให้ห้องนี้เลยห้องบ่าวเหย้านี่ครับโอ้
สาวสีหันมาดู
นี่นะครับห้องบ่าวเหย้านี่คืนละ สามพัน นะครับเอ่อราคาคร่าวๆนะครับ นี่ราคาคร่าวๆหรือว่ามีหลายราคานะครับ สามพัน สี่พัน นะครับนี่นะครับ บรรยากาศหน้าห้องบ่าวเหย้าครับมีสระว่ายน้ำพร้อมโอ้ บรรยากาศดีแห้งนะครับ ตอน ตะเวน กำลังสิตกดินนะครับบ่ายสองบ่ายสามนะครับพี่น้องตอนนี้ นี่โอ้คุณล่ะ ติดแม่น้ำโขงนะครับฟังเล่าวครับฟังทางนั้น ฟังเล่าวเดี๋ยวเห็นหอดประเทศลาวนะครับพี่น้อง <laughs> เออโอ้คุณสระว่ายน้ำใสกิ้ง นี่นะครับ ติดห้องพักกระเป๋าเงานะครับเย่เพิ่นจัดให้เลยเพิ่นเย่เพิ่นสิกลับห้องละวัน
สีหน่อยหันมา แล้วอีก
นี้ นี่สีหน่อยมาสำรวจนะครับดีใจหลายนะครับเด็กหน่อยเดี๋ยวออกมาพื้นที่นอกบ้านนะครับ ดีใจแห้งเรียนอยู่บ่เศร้านะครับ เว้ย นี่นะครับบ่าวยาวก็สิพาไปเบิ่ง ห้องนะครับว่า มีอะไรแน่ห้องก็ดีอยู่ครับ <coughs> ดีแห้งหัวต่ำแล้วบ่าวยาวโตสูงหลาย เขาไปเบิ่งครับโอ้ทีวีก็จอใหญ่ดีพี่น้องสาวสีอู้สาวสีสำรวจห้องบ่ทันแล้ว <laughs> เออ นี่นะครับทีวีจอบอกใหญ่นะครับมีทีวีให้มีตู้เย็นให้นะครับมีน้ำในหันห้าขวดนะครับมีเครื่องทำน้ำร้อนน้ำอุ่น นี่นะครับกินกาแฟก็มีนะครับอันใดขาดเหลือครับโทรหาพนักงานได้เลยโอ้บริการดีแห้งนะ ปาที่โตก็มีนะครับเป็นคล้ายๆกับ โรงแรมทั่วๆไป อืมมีสิ่งอำนวยความสะดวกเบื้องต้นนะครับห้องน้ำนะครับ นี่ โอ้สาวสีเพิ่นพอใจในห้องน้ำแห้งกระจก <laughs> กระจกงามหลายว่าซั่นเพิ่นถ่ายรูปว่าท่านเศร้าอยู่ นี่นี่สาวสีภูมิใจหมู่นี้นะครับพี่น้องนี่มักหลายอาบน้ำเป็นชั่วโมง นี่ สิซื้อมาติดไว้เฮียนี่ดอกจะอ่านอยู่อืมมักแห้งพุ่น หมุนซ้ายหมุนขวาพุ่นเอ้ยบักกอกซับหัวจักบาทอยู่ นี่นะครับบรรยากาศออกมาหน้าห้องบ่าวยาวนะครับอู้บรรยากาศดีแห้งครับ ตัดมานะครับภาพนี้นะครับลูกหลานมาตุ่มมาโฮมอยู่ในห้องประตูนะ <laughs> นี่บักขี้ดื้อใส่ส่งผิดทางนะครับนี่
ไปเร็วๆเล่น
<laughs> อยากเล่นน้ำแห้ง เป้าลายจะใส่ผิดทางนะครับปุ่นปลายอาลาดโอ้ยหลานใส่
คุณ คุณนะคุณนะ
ขี้ดื้อฉี่มึนแห้ง เออแต่บ่าวยาวก็ฮักคือเขานะครับเออไม่ลูกหลานเจ้าของก็ฮักคือเขาอืม อันนี้น้องพาขวัญนะครับเป็นลูกใหญ่นะครับคุณ
ดารา ดารายูทูบ
นายิก
คนใหม่
นาช่างนะครับผมน้องพาขวัญเนี่ยบอกเก่งครับบอกเงี้ยวเงี้ยวนกแก้วนะครับ
ส่งจุ๊บด้วยค่ะ
ฟังเสียงนั่นแหละทรงจุบพร้อม
ฝากกดไลค์กดแชร์พูดหน่อยเด้อ
อืม เฮ้ยคักแต่ดอกคุณเขินกล้องก็เป็นเพื่อนเพื่อนแหละ
พูดให้น้านุกหน่อยเด้อ
นี่นะครับ <laughs> นี่นะครับบรรยากาศการจัดสวนนะครับการจัดต้นไม้ อ่าถือว่าใช้ได้เลยนะครับบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนแบบครอบครัวหรือว่าแบบคู่นะครับ อ่า เอาที่สะดวกนะครับสระว่ายน้ำนี่เป็น สระว่ายน้ำของโรงแรมนะครับคนที่มาพักเข้าพักหรือ คนที่มานอนนะครับเล่นสามารถเล่นได้นะครับเปิดเจ็ดโมงนะครับปิดสองทุ่มนะครับ นี่ นี่แม่บ่าวยาวนะครับกับหลานชายนี่จมไงกันดีดีพี่น้องอืม ให้กันมาทันหลานกับยายเนี่ยนี่หลานสาวเนี่ยนะ
ว้าวเซ็กซี่มากครับ
อันเสียดำๆเนี่ยอ้วนๆเนี่ย <laughs> หลานสาวบ่าวยาวนะครับลูกเอี่ยนะครับลูกเอี่ยแท้ๆของบ่าวยาวนะครับพูดนะ เห็นน้ำบ่ได้คือกันนี่นี่ก็ได้ <laughs> เล่นเพื่อนนะโอ้บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ เล่นไปยิ้มไปนะครับความสุขของ ครอบครัวนะครับความสุขของผู้มาผู้พามาเที่ยวนะครับ นี่นะครับนี่ เยี่ยใหญ่เพิ่นก็ถ่ายรูปให้น้องให้หลาน หลานใหญ่จนที่ท่านป่าแล้ว <laughs> หลานใหญ่น้ำกลนแล้วพี่น้อง หลานสาวเสียดำเนี่ย เนี่ยเบิ่งโดดป่าสองคนอยู่ซ้ายมือเนี่ยเอาหลานสาวนั่งถ่ายรูปอยู่นี่เออใหญ่น้ำกลนแล้ว <laughs> เอ้ย
สนุกไหม
เพิ่นพาขวัญหน่อยหนาวบัดนี้ <laughs> พาขวัญหน่อยหนาวใส่ก็งักงักอยู่เนาะ โอ้ยเพิ่น เล่นก็เล่นน้ำหนาวนะครับไปอยากเล่นนะครับเด็กน้อยอดใจไว้เทิงเด็กน้อยเทิงผู้ใหญ่นะครับ
อิหยังอีกบัด
อดใจบ่ไหว อืม นี่ก็กำลังจะไปเปลี่ยนชุดนี่ครับพี่ใหญ่นะครับพี่ใหญ่ อ่า เย่นะครับเย่สวยสวยใจดีพามาเที่ยวนะครับที่กลับมาจากออสเตรเลียนะครับไปแล้วนี่คือป่านะครับ พี่สาวของแม่บ่าวยาวนะครับ ใจดีนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีนะครับโอ้ เอาบัดที่บ่าวยาวกับสาวสียองกันละบัดเนี้ย <laughs> เออเปลี่ยนกันไทยเปลี่ยนกันนอน เปลี่ยนกันนอนเปลี่ยนกันไทยเอาเอา เอาเอานี่สีบูดสีเวฟละ <laughs> บ่าวยาวเอาสาวสีนอนบัดเนี่ย นี่ตากล้องมา <laughs> ไปนะครับเฮ็ดไปนะครับความสุขในเวลาสั้นๆนะครับในเวลา บ่กี่ชั่วโมงนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นี่ปวดแล้ว ลอยตกหันซะเนาะบ่าวยาวเอ้ย นี่นะครับ บรรยากาศโดยรวมของโรงแรมนะครับ โอ้บรรยากาศดีครับบุญ เล่นแน่หนาวแน่นะครับพี่น้องโอ้ยเทิงหนาวเทิงอยากเล่น ขึ้นมาจากน้ำสักกัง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  <laughs> โอ้แต่ละคนนะครับ <laughs> เทิงอยากได้ภาพสวยๆเหมือนไปแล้วครับเหมือนเจ เจใหญ่พี่ใหญ่นะครับพี่สาวคนสวย <laughs> พี่สาวนะครับรูปป่านะครับเอาละบันเปลี่ยนชุดมาละบันเดี๋ยวนี่ บ่ได้อยากเล่นดอกพี่น้อง อยากถ่ายรูปนะครับ อยากได้รูปสวยๆนะครับ <laughs> บ่าวยาวก็จัดให้นะครับ ตากล้องสมัครเล่นนะครับ นี่เอ็กไปหลายทานะครับได้หลายทาหลายรูปนะครับ พอได้อวดหมู่นะฮะ <laughs> อวดหมู่นะครับ เอาลงเฟซลงอินสตาแกรมนะตามยุคตามสมัยนะครับ นี่มาที่สวยๆพักผ่อนต้องลงเฟซต้องลงอินสตาแกรมนะครับ นะ หุ่น เพิ่งเหรอหุ่นนะ <laughs> หุ่นเอาต่างคนต่างมักมุมใดทาใดจัดไปครับพี่น้อง
สี่ไปพุ่นสี่ไปพุ่น เออสี่ไปได้
นี่ เย่กับน้องนะครับนี่ <laughs> มาครับบาดนี้ ตัดมาเป็นกลางคืนนะครับ ตัดมาเป็นกลางคืนนะครับ สาวสีว่าอยากมาแห้งแห้งมองนี่ท่านเห็นในคลิปเขาเป็นตะมวนแห้งมัน พ่อมาหอดเดียวเว้ยเป็นยังไงบาด คนหลายคักพี่น้อง คักก็งานทุ่งอุดรบ้านบ่าวยาวอีกบ้านบ่าวยาวเห็นงานทุ่งว่ามันคนหลายแล้ว มาพออยู่นี่มันเป็นวันศุกร์นะครับคืนวันศุกร์ของบ่าวยาวไปมื้อนั้น คนหลายแห้ง ป๊าดจนว่าได้เบียดกันครับนะ คนบอกโอ้ย
นั่นนั่นนั่น
แง่อัดยัด
มาเชียงคานต้องได้กินอันนี้
<laughs> สาวสีมองหน้ามองหลังอยู่
มาเชียงคานต้องได้กินกุ้ง ต้องได้กินกุ้งไหม
ถามบ่าวยาวเออบ่าวยาวถามสาวสีเป็นไดสมใจบ่คือจินคือยังในคลิปบ่มัน
วัฒนธรรมเชียงคานเร็วๆหลายเร็ว สีเร็ว
เว้ยบ่ให้มาจักเที่ยก็ได้สาวสีว่า สาวสีกำลังมีน้องนะครับในท้องก็เลยอึดอัดนิดหน่อย <laughs> เออ บัดนี้มาเชียงคานผู้ใดบ่ได้กินไม้ กุ้งเสียบเนี่ยโว้ยมาบ่ฮอดนะครับ นี่ผู้ใดบ่ได้ถ่ายรูปกับกุ้งนี่ ถือว่าบ่ได้มาเชียงคานครับ
เอาไหม
<laughs> สาวสีเลยว่ามาแม่
ว่าเอา
เดี๋ยวคนสิว่าเฮาบ่ได้มาเชียงคานว่าซั่นสาวสีว่า
ใคร
<laughs> นี่นะครับไม้ละซาวนะครับนี่
แล้วสิอย่ายกขึ้น
ไม้ละซาวพุ่นนะครับสามไม้ห้าสิบนะครับนี่ตัวนี้ อ่า ถือว่าแพงนะครับแพงในระดับหนึ่งนะครับแต่คนก็อยากซื้อกินนะครับอยากถ่ายรูปแหละเอ้า <laughs> อยากซื้ออยากถ่ายรูปนะครับ
นี่ดิ
เพื่อเพื่อให้มันสมกับ
เออรักแด่รักแด่
การมาเที่ยวนะครับหนาวนะครับเบิ่งสาวสีเสียเงาครับอากาศตอนนี้กำลัง เย็นนะครับแต่คนหลายนะครับอากาศก็เลยแบบกลายเป็นร้อนนะครับ จากอากาศเย็นๆมาเจอ ในสถานที่คนหลายๆนี่ร้อนครับพี่น้องร้อนแห้ง
ลาดเลยครับ
ฮะสาวสีเด็กกุ้งแบบนี้เบิ่งบ่าวยาวก็มีแนวอยากลองคือกันแหละพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็รู้ครับบ่าวยาวสิไปลองอิหยัง <laughs> ไปแล้วครับนี่คือของสาวสีนะครับสาวสี มาเชียงคานต้องกินว่าซั่นอืม อาหารหลากหลายนะครับมีน้องผักขวัญ ผักขวัญหน่อยนะครับผักขวัญหน่อย
ว้าว
คันบ่มีแนวเด่นนี่ไห้นะครับก่อนเข้างานไห้งากๆไห้กากๆอยู่ก่อนเข้างานนะครับผมเออ
ไปเฮาไปซิมเบียร์เบียร์ลาวอยู่ว่ะ
เขามาฮอดแล้วมีแนวเด่นมีแนวเป่า เอ้ยเงียบจิ๊บเบิด <laughs> ตามภาษาเด็กน้อยเนาะครับ ตามภาษาเด็กน้อยงอแงบ้างถือพวกฟ้าบ้างนะครับ <laughs> หลานไส้บ่ยาวถือดูครับ
เฮ้ยนี่ไงเบียร์ลาวล่ะ
<laughs> เออ นี่นะครับบรรยากาศย่างนะครับเป็นถนนคนเดินของ
นี่ไง
เชียงคานนะครับโอ้ร้านเรานี่ <laughs> บ่ยาวมักแห้งร้านนี้สิ <laughs> นี่นะครับเบียร์นะครับ เบียร์ลาวเบียร์ไทยนะครับเบียร์ลาวครับแพงครับมาอยู่ไทย <laughs> แต่ว่าบ่าวยาวต้องกินให้ได้หาร้านที่มันถูกๆนะครับ มองเห็นร้านตรงข้ามมุ่งหน้าเข้าไปเลยครับ
นี่ครับ
อ่า <laughs> นี่คือสิ่งบ่าวยาวอยากจะลองนะครับ ก็กินไปเรื่อยนะครับเห็นเบียร์ของ ประเทศเพื่อนบ้านว่ามันสิเป็นยังไงนะครับเขากิน รสชาติสิเป็นยังไงบ่าวยาวได้ขอจัดสักขวดนะครับเนี่ย
นี่เคยเล่าเคยเล่าครับ เอาอันนั้นมันดีว่าไง
นี่เบียร์เขยเหล้านะครับป๋องละร้อยนะครับบ่าวยาวเรียกจัดขวดนะครับขวดละแปดสิบนะครับ นี่
บ่บ่ต้องบ่ต้องครับ
เบยเนี่ยบ่าวยาวจับไว้ <laughs> อย่างไว้เลยพี่น้อง เนี่ย สาวสีว่าจับดีๆแน่ว่าซั่นมันสิตกมันสิหลุดมือนี่ว่าซั่น
ไม่พี่
<laughs> เออเอาบาดนี้นี่ของหวานนะครับหวานปานน้ำผึ้ง <laughs> เอาเบิ่งบ่าวยาวสิชิมไปเบิ่งพี่น้องมันเป็นรสชาติแบบ หวานๆนะครับหวาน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 ปลายลิ้นนะครับ
เอ้ยคักคักคัก
เบียร์เหล้านะครับเขยเหล้านะครับยี่ห้อเขยเหล้านี่
คอแห้งเนาะ
กระดกขึ้นไปหนึ่งที เอ้ยแซ่บเลย อืมบ่าวยาว <laughs> ไปย่างต่อครับย่างพร้อมยกพร้อมนะครับ ย่างพร้อมยกพร้อมบรรยากาศดี อืม แต่ว่าเสียเนี่ยแต่คนหลาย <laughs> เอานี่นะครับ
เขาคือไปกินในย่างเหรอ นะ มีร้านในย่างอยู่สายมือ เป็นไงไปคือขึ้นบ่ <laughs> ก็เป็นคือคือคือยังแบบในภาพในหยังนี่แบบ
มันมันหน่อยเกินไปอ่ะ
เอาสิ หันมา มาบ่ฮอด มาบ่ฮอดเชียงคานนี่ เอาซิม ซิมเบียร์ลาวมึงดู โคตรแซ่บอ่ะ เออแซ่บ <laughs> อ๋อมันต้องจอง จองจักมือครับจั่งสิได้ห้องแบบนี้
ต้องจองล่วงหน้านะครับ
จองโดนปานใดครับนี่จั่งสิได้ห้องแบบนี้
คันถ้าถึกช่วงวันเสาร์นี้เราต้องจองก่อนนะครับ
อืม <coughs> เฮ้ยลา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 มานี่ละ มานี่
สวัสดีครับ
หิวข้าวทานข้าวเชิญด้านในค่ะร้านอาหารนะคะมีสองชั้นนะคะ
ไม่กินเลย
อยากกินนะ
นี่นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับหลังจากเดินกินเดินเที่ยวกินข้าวแล้วนะครับนอนพักผ่อนตื่นเช้ามานะครับพร้อมกับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเย็นๆนะครับหมอกหนาตึ๊บเลยครับเลี้ยวไปเห็นฝั่งลาวเลยพี่น้องนะ โอ้โหทะเลหมอกยังงามนะครับ อาจสิบ่เป็นเมฆขาวๆนะครับตามคือขึ้นไว้นะครับเพราะว่า มันอาจสิยังบ่มีฝนตกหรือว่าอาจสิเป็นน้ำหยังนะครับบ่ยาวกับ บ่รู้คือกันนะครับแต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ ถือว่าเย็นแห้งเหมือนเช้าสีตุ่มบ่ห่มหมอกว่าเบิ่งทะเลหมอกนะครับผม นะโอ้บรรยากาศเทิงเย็นเทิงงามนะครับหนาตึ๊บนะครับเหลียวไปเห็นฝั่งลาวเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นอายน้ำนะครับอายน้ำขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนะครับ หมอกนี่บางคนก็จะว่ามันที่หนาวนะครับตามจริงมันไม่ได้หนาวนะครับเป็นอายน้ำที่ขึ้นมาจาก น้ำนะครับอุ่นนะครับอุ่นเออ เป็นหมอกอุ่นนะครับเท่าที่พ่อตู่เพิ่น เคยไปขี่เรือขี่หยังหมอกขึ้นมาจากน้ำเพิ่นว่ามันอุ่นเด้มันบ่ได้หนาวเด้ว่าซั่น อ่า นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับโอ้นี่บาร์ บาร์เหล้าบาร์เบียร์นะครับบ่าวยาวว่าสิมานั่งกินอยู่มื้อคืนนี่เมื่อยแห้งนะครับย่าง ย่างหลายเมื่อยนะครับเพิ่งเย่เพิ่นก็ชวนมากินอยู่กับ ต่างคนต่างเมื่อยก็เลยพักผ่อนนะครับตื่นเช้ามาจะได้มีแห้งไปเที่ยวต่อนะครับ นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับโอ้บ่าวยาวก็ถ่ายกล้องเร็วเกินไปนะครับ <laughs> มองนำบ่ทันนะครับนี่โอ้ แม่เสียสาวเพื่อน <laughs> สาวสีนะครับ สาวสีโอ้บรรยากาศดีนะครับสาวสีอาบน้ำเปลี่ยนชุดออกมานะครับเพื่อที่จะไป รับประทานอาหารเช้านะครับของทางโรงแรมจัดให้นะครับ อ่าราคาที่ว่าบ่าวยาวขอพักหรือว่าเอื้อยเพิ่นเช่าให้นะครับร่วมกับอาหารเช้าผมนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ กินได้ไม่อั้นนะครับเดี๋ยวบ่าวยาวสิถ่ายบรรยากาศ ในห้องอาหารให้เบิ่งนะครับว่า มีอิหยังแน่นะครับโรงแรมเพิ่น มีอาหารแบบใดแน่ตอนนี้บ่าวยาวกับสาวสีกำลังสำรวจบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับประตูแม่ตู้ก็อาบน้ำแล้วแล้วนะครับ อืม โทรหากันแล้วไปแล้วไปไปไปกินข้าวหิวข้าวลูกหลานอยากกินข้าวแห้งนะ สีหน่อยสีใหญ่ก็หิวข้าวลูกหลานก็หิวข้าวนะครับอืม นี่นะครับ อาหารเช้าของโรงแรมนะครับอู้มีหลากหลายเมนูครับข้าวต้มข้าวหนม ไข่นะครับไข่ถาดไข่หยังนี่บุฟเฟ่นะครับสลัดกาแฟ นี่นะครับ ก๋วยจั๊บเกาเหลาหยังมีเบิดเลยครับกินฟรีตอนเช้านะครับไม่อั้นนะครับหมูปิ้งข้าวจี่ไข่นะครับ ไข่กระทะนะครับอู้หลากหลายนะครับกินเรียกกินจนไม่ไหวนะครับ <laughs> กินลงไปว่าซั่นก็จะว่ากินจนท้องแตกว่าซั่นนี่ <laughs> หลานบ่าวเหย้า เทิงกินเทิงเล่นนะครับแม่ตู้ได้หยังมากินบุ กับสาวสี นี่โอ้กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ <laughs> อืมพูดนะ นี่แม่บ่าวยาวนะครับอีนูอาหารเช้าหลากหลายนะครับเรียกกินหลายเมนูโอ้ดีดีครับต้อนรับดี พนักงานดีนะครับยอมยอมยอมรับนะครับอ่า กินข้าวเสร็จนะครับ ถึงขั้นตอนเก็บของอำลา พาจากนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ อ่าผู้ใดมีโอกาสมาพักมาเล่นมาเที่ยวนะครับ อำลาพาจากบรรยากาศ สวยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวยาวสาวสีน้ำเด้อครับ วันพักผ่อนของครอบครัวนะครับถ่ายมาฝากนะครับ